พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่เลยเห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ยืนไปเลย
ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาผัด มาม่านะครับ ก่อนอื่นต้องนำเส้นมาม่าไปผัดไปลวกให้สุกก่อนนะครับ วันนี้ลุงสันจะขอสัก3 ห่อพี่น้องเด้อ3 ห่อเด้อ คนกินหลาย คนกินหลาย เบาไฟหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร กับพี่น้อง ไฟเบาไว้พี่น้อง เดี๋ยวรอมันสุกหน่อยแล้วค่อยมาเรามาเริ่มผัดกันนะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดแล้วครับ มีอะไร เร่งไฟแรงใส่เทียมลงไปนะให้กระเทียมมันเดือดนะครับพี่น้องนะ ผมชอบ ทั้งกีบพี่พี่น้อง ครัวอิส กินลั่นทุกลุงสันวันนี้ เมนูเด็ดเผ็ดสดใจ ดูกันยาวๆนานพี่น้อง เดี๋ยวของพี่น้องนะ ของแท้ต้องเสิร์ฟแฟ่พี่น้อง ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปพี่น้องนะใส่ไข่ลงไปนะ มีหมูใส่หมูมีเนื้อใส่เนื้อแล้วไม่ชอบ แต่ว่าเนื้อไม่แนะนำ เนื้อไม่แนะนำ
เก็บตังค์เก็บก่อน
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ นี่ ให้ไข่สุกหน่อยพี่น้องแล้วก็จะยีมัน สุดยอดแล้วเนี่ย แกใส่ไปเลยพี่น้องใส่มาม่า นะ มาม่าที่เราลวกอ่ะ ต้องลวกก่อนเด้มันลวกมันแซ่บไปพี่น้องมันพัดไม่ได้เด้มันจะเละจะแข็ง สิไปเยอรมันหมดเด้ ขอทัพพีคู่ ปรุงก่อนพี่น้องปรุงก่อน พ่อทัพพีคู่ปรุงก่อนพี่น้อง ก็ใส่เครื่องปรุงมาลงไปเลยไม่เป็นไรใส่ไปเลยครับพี่น้อง ใส่ลงไป นี่มันเค็มอย่าไปใส่หลาย มันเยี่ยงมั่ง ก็ใส่น้ำพริกไปหน่อย โอ้มันแกะยากพี่น้องก็ต้อง เดี๋ยวก็หั่นไปนึง แซ่บ อย่างมันก็สะใจแล้วใส่ รส ไฟเบาๆก่อนนะพี่น้องปรุงนี่แล้วก็ค่อยลดเอาทีละ อันนี้น้ำตาล ใส่เยอะหน่อย ชูรสก็นิดนึง โอ้มันเผ็ดเสร็จแล้วมันไหลแล้วพี่น้องเด้อจะบอกให้เด้อไม่ใช่เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวเราผัดไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็ปรุงว่ามันจะเอาราคาอะไรมั่ง จ๋า เดี๋ยวแม่มาแม่ไปขี้อยู่ แม่ไปเก็บตังค์ เดี๋ยวแม่มาอันนี้
ของแก้ม
ลิลลี่ชอบเปล่าเนี่ย
ไม่กิน
ทำไมไม่กินโอ้โห ลิลลี่ไม่กินแล้วคนจะกินหรือเปล่าเปล่าเนี่ย ไปไหนรอแม่เดี๋ยวรอแม่เดี๋ยวแม่มา เนี่ยพี่น้องเอ้ยครอบครัวกันอย่างนี้แหละ ถ้ามันไม่นั่นพอเราต้องใส่พริกป่นลงไปนะครับพี่น้องแต่ขอชิมก่อนก่อนเดี๋ยวผมจะใส่ผักลงไปขอชิมก่อน ดูแล้วไม่ปรุงอะไร สุดยอดครับ ผักอันนี้ไปผักกระหล่ำ สักหน่อยแซ่บ เข้ากันดี เราใช้เครื่องมาม่าเป็นตัวเกณฑ์หลัก น่าจะโอแล้ว แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย ของแซ่บ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องปรุงเสริมบางส่วนเนี่ยมันจะไม่อร่อยพี่น้องเพราะว่า ความแตกต่างมันก็เพี้ยนไป ที่มีคำนะครับพี่น้องเพื่อความ อร่อย ยอดเยี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวใส่จานกันนะพี่น้อง พี่น้องเรามาใส่จานแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องอาหารญี่ปุ่น สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยอาหารชุดนี้ สุดยอดพี่น้อง โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ